ขั้นตอนอันนี้จะเป็นการขึ้นรูปแบบแผ่นนะคะ แบบแผ่นเราก็รีดนะ รีดฐานเหมือนกับที่เราจะทำแบบวงกลมซึ่งเราทำไปแล้วนะคะ แบบแผ่นนี้ มันผลิตภัณฑ์มันก็คืออันนี้ นะคะ อันนี้เป็นแบบแผ่นนะคะ เป็นเหมือนกับเรียงก้อนอิฐนะคะ เรียงก้อนอิฐขึ้นมา แต่เขาทำเป็นทรงกลมนะคะ เป็นแผ่นนะแล้วก็เป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกับบ่อน้ำนะ เหมือนก้อนอิฐเรียงกันนะคะ ทีนี้ ก็เราก็จะมาเริ่มนะคะ โดยทำฐานมาก่อนนะคะ แล้วก็เจาะรูให้เสร็จได้จะได้ไม่ต้องเจาะทีหลัง เราก็ตัดชิ้นดิน เรารีดนะ รีดความหนาก็ประมาณ 5 มิลลิเมตรถึง 6 มิลลิเมตรประมาณนี้นะคะ คือหนาขนาดนี้จะสวยงาม เพราะว่าถ้าหนาเกินไป มันก็หนักหนาเทอะทะนะคะ ประมาณนี้เวลาฝนก็จะโอเคพอดีนะคะ เหมือนเดิมนะคะ โดยการที่ทาน้ำสลิปก่อนที่เราจะติดนะคะ ก็คือจะทำตรงนี้นะคะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยม ก็แปะไปเลย สี่เหลี่ยมนี้ก็จะเป็น 4.5 คูณ 4.5 นะคะ 4.5 คูณ 4.5 ถ้าใครอยากได้เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็กะเอาเลยนะคะ กะเอาให้มันอยู่ประมาณนี้นะคะ เมื่อตัดเสร็จนะคะ เราก็จะมานะ จะทาทางนี้ก็ได้ ทาทางนี้แล้วก็ทางนี้ นะคะ แล้วก็วาง แล้วก็อย่าลืมกดด้วย การกดแบบนี้จะทำให้มันมีลวดลายนะคะ มีลวดลายที่อยู่ตรงก้อนอิฐ นะคะ เหมือนเรียงก้อนอิฐนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะทำไปเรื่อยๆ เทคนิคของอันนี้ก็คือตัด ขนาดของก้อนนี้กว้างคูณยาวนะคะ ให้มันเท่าๆกัน คือถ้าตัดกว้างไม่เท่ากับยาว ก็คือ ทุกหมายถึงนี้ หมายถึงแต่ละก้อนเท่ากันนะ แต่ว่าเป็นรูปก้อนอิฐเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ประมาณนี้นะ ประมาณเท่ากัน เพราะว่าถ้าไม่เท่ากันเนี่ย พอเรียงๆไป ถ้าไม่เท่า ก็ไม่เท่าทั้งหมดก็ได้ แต่ว่าเวลาเรียงต้องให้มัน ดูดีนะคะ ถ้าเรียงแล้วมันไม่สวยงามอย่างเงี้ย ออกมาก็จะไม่สวยนะคะ เช่นแบบนี้เนี่ยให้มันตรงพอดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมตก ทีนี้พออันต่อไปก็ต่อแบบนี้เลยนะคะดูพื้นเป็นหลักเพราะว่าพื้นเรา 4.5 คูณ 4.5 แล้วมันก็จะเข้ามุมพอดีนะคะ อยู่แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆทีนี้พอแถวที่2ทำไงคะก็สับวางอย่างนี้ก็ได้สับวางนะคะ อันนี้สมมุติว่าไปแถวนะครูก็จะขึ้นแถวที่2ให้ดู เวลาสับวางก็ทำแบบนี้ นะคะก็เหมือนเรียงก้อนอิฐนะ อย่างเงี้ยค่ะ เรียงไปเรื่อยๆนะคะเรียงไปเรื่อยๆจนถึงปากเนาะเช่นถ้าใครจะทำที่ใส่ปากกาที่ใส่ดินสอนะคะมันก็จะสูงประมาณนี้ค่ะประมาณนี้นะคะประมาณ5นิ้ว เนี่ยถ้าดูจากไม้เนี่ยนะคะ5นิ้วเนี่ยประมาณนี้เลยนะคะประมาณนี้5นิ้วก็จะเวลามันหดนะคะก็จะหดอีก 18% มันก็จะอยู่ประมาณ4 นิ้วครึ่งใส่ปากกาใส่ดินสอใส่อย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะอย่าให้มันสูงเกินนะคะแต่ถ้าใครจะทำเป็นกระถางอย่างเงี้ยก็สัก5นิ้วหนูทำไปถึง5นิ้วครึ่ง นะคะกระถางต้นไม้อย่าให้มันตื้นเกินนะคะ ประกอบไปเรื่อยๆจนเสร็จก็แบบแผ่นก็มันก็จะไม่มีลวดลายอื่นหรอกมันก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้แหละนอกจากว่าใครจะตัดหัวใจมาแปะ อย่างเงี้ยหัวใจ ตกแต่งลวดลายมีหัวใจมาแปะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะแล้วเวลาที่ขึ้นรูปไปเสร็จเนี่ยถ้าเราจะพอนะอย่าลืมดูปากให้มันเสมอกันด้วยนะคะ ให้ปากมันเสมอกันถ้าปากเบี้ยวอย่างเงี้ย มันก็รูปทรงมันก็จะไม่สวยงามนะคะ